สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยฤดูร้อนกันนะคะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่า ในฤดูร้อนนั้นเราควรจะแต่งกายอย่างไร เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพอากาศในฤดูร้อน และวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าในฤดูร้อนเราควรจะแต่งกายแบบใดไปชมกันเลยค่ะ ฤดูร้อนเป็นฤดูที่มีอากาศร้อนมากที่สุดในปีนะคะ และเป็นฤดูที่มีกลางวันยาวนานมากกว่ากลางคืนนั่นเอง ฤดูร้อนในประเทศไทยจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ โดยเป็นช่วงที่โลกเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด และประเทศไทยทำมุมตั้งฉากกับดวงอาทิตย์พอดีนะคะจึงทำให้ช่วงนี้มีอากาศที่ค่อนข้างร้อนและอบอ้าวนะคะ ต่อไปเรามาดูการแต่งกายในฤดูร้อนกันนะคะ สิ่งแรกเลยนั่นก็คือเสื้อผ้านั่นเองค่ะ เราควรเลือกเสื้อผ้าที่บาง เบา ใส่สบายนะคะ อาจจะเป็นเสื้อยืดแขนสั้น หรือเสื้อกล้ามนั่นเอง ต่อไปนะคะ กางเกง เราควรเลือกสวมใส่กางเกงขาสั้นไม่หนาจนเกินไป อากาศถ่ายเทได้ดี จะช่วยคลายร้อนได้นะคะ เครื่องแต่งกายชนิดถัดมานะคะเด็กๆ นั่นก็คือ หมวกนั่นเองค่ะ เวลาที่เด็กๆจะออกไปเที่ยวข้างนอก เด็กๆควรใส่หมวกกันด้วยนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดนั่นเอง ส่วนรองเท้านะคะเด็กๆ ควรเลือกรองเท้าที่สวมใส่สบาย และระบายอากาศได้ดี อย่างเช่น รองเท้าแตะนั่นเองค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะ แว่นตากันแดด ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเด็กๆ จะช่วยปกป้องดวงตาของเราไม่ให้ถูกแสงแดดทำร้ายนั่นเอง เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายในฤดูร้อนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมเวลาที่ออกไปข้างนอก ต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศในแต่ละวันกันด้วยนะคะ
ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกกันเลยค่ะ
สำหรับแบบฝึกประสบการณ์ในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ 18 นะคะ เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้ว ก่อนอื่นเราไปอ่านคำสั่งพร้อมๆกันก่อนนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้ตามคุณครูนะคะ แต่งกายอย่างไรช่วยคลายร้อน ลากเส้นโยงภาพเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนไปหาภาพส่วนต่างๆของร่างกาย อีกครั้งนะคะ ลากเส้นโยงภาพเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนไปหาภาพส่วนต่างๆของร่างกาย ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เรามาดูรูปภาพกันก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างเอ่ย สำหรับในวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะต้องโยงภาพเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนนะคะ ไปหาภาพส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะว่า เครื่องแต่งกายในวันนี้จะมีอะไรบ้างนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูเครื่องแต่งกายชนิดที่1กันเลยค่ะ เครื่องแต่งกายชนิดแรกนะคะเด็กๆ นั่นก็คือหมวกนั่นเองค่ะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่า หมวกสามารถเป็นเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนได้หรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ หมวกสามารถช่วยป้องกันแสงแดดให้กับตัวเราได้นะคะ เวลาที่เด็กๆจะออกไปข้างนอกในเวลากลางวัน ซึ่งมีแสงแดดที่ร้อนมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถใส่หมวกออกไปข้างนอกได้นะคะ เพราะหมวกจะช่วยป้องกันตัวเราจากแสงแดดนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆใส่หมวกตรงส่วนไหนของร่างกายเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ส่วนศีรษะนั่นเอง หรือส่วนหัวนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆจะโยงภาพใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องโยงไปส่วนที่เด็กๆใส่หมวกนั่นเอง รูปที่2ก็คือรูปเสื้อแขนยาวนั่นเองค่ะ สำหรับในฤดูร้อน อากาศค่อนข้างอบอ้าวใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วการแต่งกายของเด็กๆจะใส่เสื้อแขนยาวกันไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เราไม่ใส่เสื้อแขนยาวในฤดูร้อนกันนะคะ เนื่องจากว่าเสื้อแขนยาวเป็นผ้าที่ค่อนข้างหนาใช่ไหมคะ ถ้าอากาศร้อนแล้วเราใส่เสื้อแขนยาวเข้าไปอีก จะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องโยงภาพเสื้อแขนยาวไปที่ร่างกายของเราไหมคะ ไม่โยงนะคะ เพราะไม่ใช่เครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนนั่นเองค่ะ ภาพที่3นะคะ นั่นก็คือภาพถุงมือนั่นเองค่ะ แล้วถุงมือเป็นเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนไหมคะ ไม่ช่วยนะคะเด็กๆ ในเวลาที่อากาศร้อนๆ ถ้าเด็กๆใส่ถุงมือเข้าไปอีก จะทำให้เรารู้สึกร้อนมากขึ้นนะคะเด็กๆ เนื่องจากถุงมือไม่ใช่เครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนนะคะ เราจะไม่โยงภาพถุงมือไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะเด็กๆ เราไปดูรูปถัดไปกันเลยค่ะ รูปที่4นะคะ นั่นก็คือรูปกางเกงขาสั้นนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ กางเกงขาสั้นเป็นเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนหรือเปล่าเอ่ย เวลาที่อากาศร้อนอบอ้าวใช่ไหมคะ เครื่องแต่งกายที่เด็กๆจะต้องสวมใส่กัน นั่นก็คือกางเกงขาสั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งกางเกงขาสั้นนะคะ เวลาที่เด็กๆสวมใส่ในหน้าร้อน หรือในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว จะช่วยให้เราคลายร้อนได้นะคะ แล้วภาพนี้เราต้องโยงเส้นกันไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆจะต้องโยงภาพกางเกงขาสั้นไปที่ส่วนของร่างกายนะคะ ตรงนี้นั่นเอง เด็กๆโยงเส้นเลยนะคะ เครื่องแต่งกายชนิดต่อไปนะคะ นั่นก็คือรองเท้าแตะนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ในหน้าร้อน เด็กๆจะเลือกสวมใส่รองเท้าชนิดนี้กันไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เนื่องจากว่ารองเท้าแตะเป็นรองเท้าที่สวมใส่สะดวกสบายและไม่อึดอัดด้วยนะคะ จะไม่ทำให้เรารู้สึกร้อนนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องโยงเส้นภาพรองเท้าแตะไปที่ส่วนไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ เด็กๆโยงเลยนะคะ เครื่องแต่งกายชนิดถัดไปนะคะเด็กๆ นั่นก็คือกางเกงขายาวนั่นเองค่ะ แล้วกางเกงขายาวเป็นเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนหรือเปล่าคะเด็กๆ ไม่ช่วยนะคะ ซึ่งกางเกงขายาวจะไม่เหมาะสำหรับฤดูร้อนนะคะ เราไม่ควรเลือกสวมใส่กางเกงขายาวนะคะ เพราะฉะนั้นรูปนี้เด็กๆจะต้องโยงภาพกางเกงขายาวไปที่ร่างกายของเราหรือเปล่าเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เราไม่โยงนะคะ ไปดูรูปสุดท้ายกันเลยค่ะ เครื่องแต่งกายชนิดสุดท้ายในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเสื้อกล้ามหรือเสื้อแขนกุดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเสื้อที่มีลักษณะโปร่งใช่ไหมคะเด็กๆ เนื้อผ้าบางเบา สวมใส่สบาย เหมาะสำหรับเป็นเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสื้อกล้ามนะคะ จะเหมาะสำหรับหน้าร้อนนะคะเด็กๆ เด็กๆจะต้องโยงภาพเสื้อกล้ามไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายของเราหรือเปล่าคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะโยงรูปเสื้อกล้ามไปที่ร่างกายของเรานะคะ สำหรับแบบฝึกในวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องโยงภาพเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เครื่องแต่งกายชนิดแรกนะคะ นั่นก็คือ หมวกนั่นเองค่ะ เวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ซึ่งมีแสงแดดด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถสวมหมวกไว้ที่ศีรษะของเด็กๆ เพื่อป้องกันแสงแดดไม่ให้มาโดนร่างกายของเรานั่นเองค่ะ หมวกจึงเป็นเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนและช่วยป้องกันจากแสงแดดด้วยนะคะ เครื่องแต่งกายชนิดถัดไปนะคะ นั่นก็คือ กางเกงขาสั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งกางเกงขาสั้นจะมีลักษณะที่บางและสวมใส่สบาย เวลาที่เด็กๆสวมใส่กางเกงขาสั้นในฤดูร้อนหรือในวันที่อากาศอบอ้าวใช่ไหมคะ เด็กๆจะรู้สึกสบายตัวและไม่ร้อนด้วยนะคะ เครื่องแต่งกายชนิดต่อไปนะคะ นั่นก็คือรองเท้าแตะนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นรองเท้าชนิดที่สวมใส่สะดวกสบาย ไม่ร้อนและไม่อึดอัดด้วยนะคะสำหรับอากาศในฤดูร้อนนั้น เด็กๆควรเลือกสวมใส่รองเท้าแตะมากกว่ารองเท้าชนิดอื่นๆนะคะ และเครื่องแต่งกายชนิดสุดท้าย นั่นก็คือเสื้อกล้ามหรือเสื้อแขนกุดนั่นเองค่ะ เพราะเสื้อกล้ามมีเนื้อผ้าที่บางเบาทำให้ผู้ที่สวมใส่รู้สึกสบายนั่นเองค่ะ ส่วนรูปเสื้อแขนยาว ถุงมือ และกางเกงขายาว เป็นเครื่องแต่งกายที่ไม่เหมาะในหน้าร้อนนะคะ ซึ่งจะเป็นเครื่องแต่งกายที่เหมาะสำหรับฤดูหนาวมากกว่านะคะเด็กๆ สำหรับแบบฝึกในวันนี้ เราโยงเส้นแค่4รูปเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นรูปของเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนแบบฝึกที่เด็กๆทำในวันนี้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ
Sugar.